ให้คุณคงเครื่องขัด2 ปีผ่านน้องกันรัก เป็นตาย ไม่อาจจะรู้ จะตายหรือเป็น ไม่เห็นตัว ลืมน้องมีผัว ลืมพี่ ถ้าจริงจังดังว่า มันก็บ้าจีไทยใต้คงไม่มี ที่อยู่ จะเหยียบไทยใต้ไม่ให้มันโก ฐานะที่มันโกหกกู 112
ก้าวอมชัน สิ่งคำรน ก็ขอเป็นคนร่วมคิด สนองคุณ บุญยฤทธิ์ ขอใช้สิทธิ์นักสู้
น้องจะบอกว่าออกสองฉากตอนท้ายตาย
อันไทยใต้
บอกเฮ้ยเล่นไงวะจำไม่ได้
เชื้อชะตา คงไม่คณามือแน่ ทั้งทางถูกทางแก้ ไม่เหลือแม้แต่ หมาหมู
กล้องไม่ดีแล้วไอ้นี่มันไม่เปิดสุดอ่ะ
จะขอทูลเกล้าขอรวบรัก ทหารเราจัดเตรียมจง เป็นกองหนุน ฝีมือตะล่อง คิดว่ากระหม่อมเอาอยู่ อยู่กับจอ ฟ้าขับลา ไม่มีขยะ ยำยี ถึงชีพจะพายกลายเป็นผี ไม่เคยข่มขีคิดขู่ ทั้งกองกองช่องบก ไม่ต้องตลกคิดหนัก ทุกหน่วยงานชำนาญนักตั้งไว้เป็นหลักหมวดหมู่ เพียงแค่ฟังคำบัญชา จากองค์เจ้าฟ้า คำรามให้ตีของกองยำแล้วก้าวจะนำออกสู่ ต้องเหยียบจมูกผูกด้วยกระดิ่ง แล้วให้ มันวิ่ง ทางทุ่ง
ข้าพเจ้าฟ้าคำราม ได้ใช้ให้น้องสาวกัญญารัตน์ ไปสืบดูหอครูประตูรบอยู่ที่เมืองไทยใต้ บัดนี้เวลาล่วงเลยไปเกือบ2 ปีแล้ว หนังสือสักตัว จดหมายสักฉบับ กัญญารัตน์ไม่เคยส่งข่าวมาเลย มันเป็นเช่นนี้เพราะเหตุใดกันหรอ
ขอเดชะพระเจ้าข้าพระองค์ท่าน นี่เวลาล่วงเลยผ่านมาถึง2 ปีแล้ว พระองค์ท่านยังจะคิดว่า น้องสาวพระองค์จะทำงานนี้ได้สำเร็จอีกหรือพระเจ้าค่ะ การครั้งนี้ก็เท่ากับว่าพระองค์ท่าน ฝากปลาย่างไว้กับแมว ยังไงซะ ก็ไม่มีทางเหลือพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้วพระองค์ท่าน ราชครูกล่าวมาก็มีเหตุผล ถ้าในเมื่อพระองค์ท่านปักใจเชื่ออย่างนั้นแล้วก็ ยกทัพไปเถิดพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะทรงโปรดอาจที่ยาถ้อยพันข้าว แต่ถ้าเป็นความคิดของเก้าของฉัน ถ้าหากว่าหญิงกัญญารัตน์มีใจยินดีเข้าข้างศัตรูจริงๆแล้วก็ คนที่จะเดือดร้อนมากที่สุดก็คือพระองค์ท่านนั่นเอง ขอเดชะพระองค์ท่าน ในเมื่อพระองค์ท่านประสงค์สิ่งใดรีบสั่งพระองค์ท่านมาเถิดพระ
ถ้าอย่างนั้นมึงฟังคำกูให้ดี วันนี้กูยกกองทัพ บุกเข้าสู่ไทยใต้ หากอีกัญญารัตน์ มันปฏิบัติตัวอย่างที่มึงพูดมา กูนี่ จะฝังมัน ไปพร้อมๆไอ้พวกไทยใต้
รับเรียกเกล้าพระเจ้า
สั่งทหาร ยกกองทัพ เตรียมตัวให้พร้อม จะบุกเข้าสู่ไทยใต้
เออ รับบัญชา ฟ้า คำราม
และแล้วพระองค์ท่านฟ้าคำราม ก็ทำการติดตามตัวน้องสาวครับกัญญารัตน์ อ้าวตลกมาไม่ได้พูดอะไรกันเลย